Wat Pa Ban Koh ได้ก่อตั้งขึ้นโดยการนำของพระปัญญาพิสารเถร หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติประจำจังหวัดอุดรธานี จัดการอบรมให้แก่เยาวชน ข้าราชการ และประชาชนทั่วไปอยู่เป็นประจำ แต่ละปีมีเยาวชนที่ผ่านการอบรมประมาณ 20,000 คน ในช่วงเทศกาลมาฆบูชาของทุกปี มีการจัดงานปฏิบัติธรรมสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน มีประชาชนนับแสนคนมาร่วมบำเพ็ญบุญสร้างกุศลบารมีในกิจกรรมหลายรูปแบบ เช่นการบวชชีพราหมณ์ ถือศีลปฏิบัติภาวนา สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ เวียนเทียนในวันมาฆบูชา และประกอบพิธีสดุดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินีนาถ มีการจุดพลุไฟตระการตา ขอแนะนำสิ่งสำคัญของ Wat Pa Ban Koh ดังนี้ 1. พระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระบารมีพระนวมินทร์ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 24 เมตร สูง 72 เมตร เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญจากประเทศศรีลังกา โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในงานสมโภชพระมหาเจดีย์ ปีพุทธศักราช 2544 2. ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งได้อัญเชิญจากประเทศศรีลังกา เป็นต้นที่พระนางสังฆมิตตาเถรี ภิกษุณีที่เป็นพระอรหันต์ อัญเชิญกิ่งตอนต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสรู้ ณ พุทธคยาประเทศอินเดีย ไปปลูกไว้ณประเทศศรีลังกา เป็นสิ่งที่ชาวศรีลังกาให้ความเคารพเป็นอย่างมาก และในปีพุทธศักราช 2545 ตัวแทนคณะรัฐบาลไทยได้อัญเชิญมาประดิษฐานณ Wat Pa Ban Koh 3. พระแกะสลักไม้ตะเคียนทองพันปีสี่ปาง สืบเนื่องจากโครงการสร้างสนามบินสุวรรณภูมิในปีพุทธศักราช 2547 ระหว่างการขุดทรายเพื่อนำไปถมสนามบิน ได้ขุดค้นพบท่อนซุงไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่จำนวนมาก ต่อมามีคนได้นำเรื่องดังกล่าว เล่าถวายหลวงพ่อทูลทราบ ท่านจึงได้ดำริสร้างพระแกะสลักขึ้น เพราะไม้ตะเคียนทองนั้นหายากและมีอายุเก่าแก่ ประมาณการว่ายืนต้นอยู่ 500 ปี และฝังใต้ดินอยู่อีก 500 ปี รวมถึงปัจจุบัน 1,000 ปี ขณะทำการขนย้ายไม้ได้เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น คือไฮดรอลิกไม่สามารถยกไม้ซุงขึ้นรถได้ จะหาวิธีใดก็ไม่ขยับ ดังนั้นผู้นำคณะจึงได้จุดธูปไหว้ และกล่าวว่า แม่ตะเคียนขึ้นไปกับเขาเถอะ เขาจะนำไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปให้สาธุชนได้กราบไหว้ จากนั้นก็ทดลองยกอีกครั้ง ปรากฏว่ายกขึ้นอย่างง่ายดาย เรื่องนี้เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องอัศจรรย์หลายเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งเพิ่มพูนศรัทธาแก่คณะทำงานเป็นอย่างมาก จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา 4. พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทูลขิปปปัญโย แสดงประวัติและผลงานของหลวงพ่อทูล หลวงพ่อทูลขิปปปัญโย อุปสมบทขณะอายุได้ 26 ปี ได้ออกปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญสมณธรรมตามป่าเขาและสถานที่สัปปายะหลายแห่ง ในปีพุทธศักราช 2528 ได้ดำเนินการก่อตั้ง Wat Pa Ban Koh ขึ้น หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาวัดเรื่อยมาตามลำดับ หลวงพ่อท่านได้อุทิศชีวิตให้กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ออกเผยแผ่ธรรมะทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ตลอดจนต่างประเทศอีกหลายแห่ง ก่อตั้งวัดนิวยอร์กธรรมาราม วัดซานฟรานธรรมาราม และวัดฮ่องกงธรรมาราม ท่านได้เรียบเรียงหนังสือธรรมะปฏิบัติกว่า 20 เล่ม ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร สาขาการแต่งหนังสือทางพระพุทธศาสนา จากการที่ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ แก่ประเทศชาติและแก่พระศาสนาเป็นอย่างมาก จึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ นามว่าพระปัญญาพิสารเถร ปัจจุบันอายุ 73 ปี 47 พรรษา Wat Pa Ban Koh ภายใต้การนำของพระปัญญาพิสารเถร หลวงพ่อทูลขิปปปัญโย ได้มีการพัฒนาศาสนสถาน ศาสนวัตถุ โดยมุ่งหมายเพื่อพัฒนาศาสนบุคคล ให้มีศาสนธรรม สัมมาทิฏฐิเป็นหลักประจำใจ เพื่อให้ดินแดนแห่งนี้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย